สวัสดีครับเด็กๆยอดหุ่นยนต์ ที ทู มาแล้ว เด็กๆลองนึกดูสิครับว่าในบ้านของเด็กๆนั้นมีเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกให้ทุกคนในบ้านกี่ชิ้นกัน แล้วเด็กๆมีความรู้พื้นฐานในการใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นให้ปลอดภัยหรือเปล่า ที ทู จะลองยกตัวอย่างเทคโนโลยีในบ้านมาให้เด็กๆได้เรียนรู้พื้นฐานในการใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ เอ ที ทู ว่าเริ่มจากของในห้องครัวที่บ้านของเด็กๆก่อนเลยดีกว่านะครับ เวลาเด็กๆใช้เตาแก๊สเสร็จแล้วเด็กๆควรปิดหัวแก๊สให้เรียบร้อยเพราะถ้าแก๊สรั่วแล้วเราหายใจเข้าไปมากๆจะมีอันตรายถึงตายเลยนะครับ หรือถ้ามีคนมาจุดไฟในขณะที่แก๊สรั่วก็อาจจะทำให้เกิดการระเบิดขึ้นจนไฟไหม้บ้านได้ เวลาใช้เตารีดก็เหมือนกันนะครับไม่ควรวางเกะกะเพราะถ้าใครมาโดนเข้าจะเกิดอันตรายแล้วอย่าลืมรอให้เตารีดเย็นก่อนที่จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนยาอันตรายหรือสารเคมีต่างๆเช่นพวกยาฉีดยุงน้ำยาล้างห้องน้ำควรเก็บใส่ตู้หรือเก็บไว้ให้พ้นมือเด็กเพื่อป้องกันอันตรายเมื่อสารเคมีเข้าตาจมูกหรือปาก เด็กๆไม่ควรดูโทรทัศน์ใกล้ๆเป็นเวลานานๆนะครับอย่างน้อยควรนั่งห่างจากจอประมาณสองเมตรขึ้นไปสายตาจะได้ไม่เสียนะครับ การทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะครับควรจะมีแผ่นกรองแสงมาติดไว้เพื่อช่วยถนอมสายตาของเด็กๆเองด้วย อย่าลืมลองนำข้อแนะนำของ ที ทู ไปปฏิบัติดูนะครับเด็กๆจะได้มีความปลอดภัยในการใช้ของต่างๆมากขึ้น ลานะครับเด็กๆสวัสดีครับ